เทวะนะครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีเจ้าของประเทศค่ะ วู้ให้มันดังเหมือนกับเจ็ดแปดร้อยเลยเซ่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เวทีนี้เวทีของคุณหนุ่มนะคุณหนุ่มเนี่ยอยากขึ้นมาหาพวกเราใจจะขาดแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะต้องรับศึกหนักข้างหน้านี่นะเอาขอเสียงตบมือให้คุณหนุ่มเนี่ยดังๆหน่อยเซ่ลงลงลงทุนลงแรงมาจัดวันเนี้ยวู้ สุดยอดอีกทีหนึ่งได้ไหมคุณหนุ่มฟังแล้วไม่ประทับใจเลยอ่ะอีกทีหนึ่งนะเอาให้ดังเหมือนเป็นพันคนแล้วกันเอาใหม่เอาใหม่นะหนึ่งสองสาม สุดยอดสุดยอดนะเหมือนพันคนเลยนะจ้ะทานข้าวต้มกันอิ่มเรียบร้อยแล้วออกมาเต้นแหมคุณตู่นะพาลำเจ๊บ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 นะ เนี่ยพูดแล้วก็เห็นแล้วก็มันเครียดนะวันนี้ได้ออกมารู้สึกสบายใจนะสบายใจมากๆเลยอะนะ ทีนี้ทำยังไงดีอะฆ่ามันก็ไม่ได้เนาะพอดีเพื่อนๆวันก่อนนี้โทรมาเมียกระหืดกระหอบมาเลยโทรมาพี่แมวพี่แมวเนี่ยโอ้ยพวกบ้านน่ะมันบ้าอะไรก็ไม่รู้มันไปยิงไอ้เทพอ่ะเฮ้ยมันไปได้ยังไงไปมันก็โดนกระทืบตายสิไม่ใช่มันยิงในทีวีมันงัดสามแปดมายิงเป๊ะเดียวทีวีระเบิดเลยโอ้โหเราก็เป็นห่วงเดี๋ยวก็มันไปยิงที่โน่นราชดำเนินใช่ไหมป่าเรายิงทีวีแล้วพอดีไปที่หน้าอบตเห็นไอ้เทพเทือกกำลังผัดไอ้ซีอิ๊วตักผัดซีอิ๊วใส่จานน่ะมันพูดที่ท่าไหนไม่รู้แกล่อนไอ้ไอ้จานกระเบื้องอ่ะปิ้วเวทีกระเด็นตะหลิวตามอีกอันนึงอีกโอ้สุดยอดสุดยอดไอ้เฮียนี่มันทนจริงๆเลยนะทั้งลูกปืนก็แล้วทั้งจานก็แล้วตั้งแต่หลิวก็แล้วมันก็ยังมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยนะไม่รู้จะทำยังไงวันนี้พี่แขกนะพี่แขกสองรอบพี่แขกจำไว้เลยนะสองรอบวันนี้แมวกดไม่เคยติดเลยนะไอไอไอเข้าไปนะนะพี่แขกล่อคนเดียวสองรอบเลยนะแหมด่าระเบิดเถิดเทิงเลยสุดยอดวันหน้าหายใจด้วยนะคนที่จะตายก่อนนะพี่แขกไม่ใช่เทือกนะไม่ใช่เทือกพี่แขกก็ตายก่อนคนอะไรก็ไม่รู้ว่าด่าโอ้โหสุดยอดเลยด่าไม่หายใจอ่ะเออสองรอบแล้วอ่ะเออเราก็กดก็ไปเถอะนะไม่เคยไม่เคยกดติดกับเขาเลยสักทีนึงนะทีนี้พรุ่งนี้นะเราก็ เรามาตั้งรบกันดีไหมพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะถ้าทุกท่านอยู่กันนะนะมาตรงนี้มาตรงนี้นะมารวมตัวกันตรงนี้พรุ่งนี้นะมารวมกันเรามาตั้งรบเราถอยไม่ได้งานนี้เราถอยไม่ได้ไอ้เฮียนี่เราถอยไม่ได้ถ้าวันไหนนะเราถอยนะแล้วเราท้อนะเราท้อคนทางบ้านท้อคนทางบ้านพรุ่งนี้ออกมาเลยนะวันนี้คุณไม่ออกนะคุณรู้ไหมว่าคุณไม่ออกวันนี้พรุ่งนี้ไม่ออกปะลืนไม่ออกปะเรื่องไม่ออกเขาทำอะไรคุณไม่ออกคุณรู้ไหมคุณจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะไม่มีอะไรในชีวิตเลย นะ เจ้าของอพาร์ตเมนต์เจ้าของคอนโดเจ้าของอะไรกิจการต่างๆนั้นนะถ้าคุณไม่ออกมานะคุณรู้ไหมว่าคุณจะไม่เหลืออะไรเลยคุณจะไม่มีอะไรให้มันเหลือนะชีวิตคุณเนี่ยพอเขาปิดประเทศปั๊บนะเขมรพม่าลาวกาวกลับบ้านหมดแล้วอะ ถามว่ามึงจะหาแดกกับใครเหรอ น้ำไฟอะไรไม่มีอะไรไม่มีทุกอย่างมึงหุงข้าวแดกกันเป็นไหมมึงหุงข้าวแดกกันไม่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างมึงคิดอะไรได้บ้างอะมึงเกิดเป็นวันขึ้นมามึงจะเอาแต่สองพันสองพันแล้วมึงไปนั่งหัวโดกกันอยู่อย่างนั้นน่ะเออแต่งตัวหน้าตาเงี้ยเขียนคิ้วทาปากเลี่ยมไปหมดเลยถ้าวันใดปิดประเทศมาถามว่าไอ้เงินที่มึงแดกวันละสองพันเนี่ยนะกลับตลอดชีวิตมึงรวมทั้งลูกหลานมึงจะกินอะไรกันเออมึงจะทำยังไงนะชีวิตของพวกมึงก็ได้เท่านั้นเองนะแต่ตัวดิฉันเองนะมานะไม่มีใครจ้างนะไม่มีใครจ้างนึกอยากทำอาหารมาก็ทำมา วันนี้แม่น้องเฟิร์สบอกป้าแมวป้าแมวทำข้าวต้มมาดีกว่าเล่นกันตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยข้าวต้มเนี่ยไอไอไอห้าร้อยถ้วยเนี่ยเล่นกันตั้งแต่เช้านะพี่น้องได้ได้ทานกันนะคนละสองถ้วยสามถ้วยก็ดีใจนะดีใจนะดีใจถ้ามีโอกาสก็จะทำมานะเพราะว่าเวทีนี้นะคุณหนุ่มน่ารักมากเลยนะจัดให้ทุกคนอยากขึ้นมาพูดขึ้นมาอยากจะด่าขึ้นมาด่าอยากจะโทรไปสถานีด่าด่าเข้าไปคุณหนุ่มนี่สปอร์ตจริงๆเลยนะสมควรหยอดตู้กันเยอะๆนะหยอดตู้เยอะๆเพราะว่าคุณหนุ่มเนี่ยยังขาดยังขาด ขาดใบมั้งเนาะยังขาดใบอีกเยอะแล้วพวกนี้คงคงจะได้ได้เตรียมมาละเตรียมมาถล่มหมดเวลาแล้วเหรอคุณ บ่เหรอนะพวกนี้ <laughs> เนี่ย <laughs> แหมเราก็นึกว่าหมดเวลาแล้ว <laughs> นะพรุ่งนี้นะ มากันเนี่ยนะ หิ้ว ทุกท่านนี่นะเรามีไอ้ไอ้ตัวหนึ่งที่เวลาเราดื่มแล้วมันจะล้างสารพิษนะนะโซดาโซดาหิ้วมาคนละขวดถ้ามานะหิ้วโซดามาคนละขวดนะไม่พูดอะไรนะหิ้วเอามาดื่มกันตรงนี้นะแล้วประเดี๋ยวจะบอกข้างล่างเนาะหิ้วโซดามาคนละหนึ่งขวดโซดาโซดาขวดแก้วนะเพราะว่าเราไม่ไม่นิยมให้ดื่มขวดพลาสติกนะโซดาขวดแก้วนะขวดแก้วนะหิ้วกันมาคนละหนึ่งขวดนะคุณจะมาเช้ากลางวันหรือมาบ่ายนะคุณหิ้วกันมานะหิ้วกันมาคนละหนึ่งขวดหนึ่งขวดหนึ่งขวดนะเรามานั่งดื่มรวมกันนะเรามานั่งเพราะว่ามันใกล้ปีใหม่แล้วใช่ไหมแล้วทุกวันนี้เวลาเราไปไหนเราก็พยายามหิ้วโซดานะถ้าท่านใดหิ้วสองขวดได้หิ้วสองขวดเลยนะหิ้วสองขวดเลยนะแต่ว่าเราเอามาไว้ดื่มนะเราไม่ได้ไปทำอะไรนะไปเผาอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะทุกคนเนี่ยต้อง save แล้วเสื้อแดงเราไม่จำเป็นเราก็อย่าใส่นะเราก็อย่าใส่ สงสารนะสงสารหัวอกลูกผู้หญิงเหมือนกันนะลูกผู้หญิงด้วยกันอย่างพวกเราอย่างเงี้ยท่านยิ่งลักษณ์นะเป็นนายกที่น่ารักมากเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าทุกท่านเปลี่ยนนามสกุลกันหรือยัง เนาะใช้ชินวัตรตอนนี้แมวนะใช้ชินวัตรแล้วนะณราชาเทวะนะเนี่ยใช้ใช้ชินวัตรกันหมดแล้วนะเราเปลี่ยนกันให้หมดดูซิมันจะขับไล่ใครจริงๆแล้วนะสามีที่บ้านบอกว่าเนี่ยมันบอกมันจะไปหน้าบ้านนายกอ่ะทำไมอ่ะพวกมึงไม่เอาคนเสื้อแดงไปหน้าบ้านเทือกล่ะไปกูก็โดนยิงตายสิเออมามันไม่ได้ใจดีเหมือนนายกเราเนี่ยใช่ไหมไปปุ๊บแม่งยิงเลยนะดูได้จับได้ปิงปองใส่ก้านล่มเห็นไหมนี่ขนาดของเล่นเด็กๆนะปิงปองใส่ก้านล่มนะรู้ไหมว่าถ้ามันยิงหนักกระติกปุ้งมาเนี่ยโดนตายนะตายนะดูมันเล่นเนี่ยมันเล่นเด้ใช่ไหมมันไปหน้าบ้านนายกนายกไม่ได้ยิงมันเนี่ยแล้วไปหน้าบ้านมันน่ะชีวิตไม่ได้มายืนพูดตรงนี้หรอกขอห้านาทีเท่านั้นแหละใช่ไหมนี่แหละไม่ได้เลยนะเราอย่าไปราวีกับมันไม่ได้เลยปล่อยให้เป็นธรรมชาติคิดว่านะคิดว่านายกเราคิดถูกแล้วนะคิดถูกแล้วมันไม่กลับไปนึกถึงเลยนะเฮียอะไรมันก็จะเอาตอนแรกมันจะเอาบางสะพานใช่ไหมแต่นี้แม่งไม่เอาบางสะพานแล้วเว้ยแม่งจะเอาทั้งประเทศเลยแล้วมันบอกว่าไงรู้ไหมมันบอกว่าพวกเราเนี่ยนะคุณภาพไม่ดีจำได้ไหมว่ามันบอกชาวนาว่ายังไงครั้งที่แล้วมันบอกชาวนาบอกว่าข้าวไทยมีแต่สารพิษกินเข้าไปแล้วอะไรนะบั่นทอนชีวิตไปทุกวันทุกวันไอ้เหี้ยมึงไม่แดกข้าวไทยมึงจะแดกข้าวอะไรไอ้สัตว์เนอะนี่นะทุกวันนี้นะทุกวันนี้มันก็กำลังคิดนโยบายของมันว่าไอ้สามแสนเสียงของมันเนี่ยนะที่จะมาลงเลือกตั้งคือจบปริญญาถามว่าแล้วพวกเราอะอย่างแมวอย่างเงี้ยจบป เจ็ดนะหมดสิทธิ์เลยหมดสิทธิ์ที่จะไปเลือกตั้งเลยนะมันก็จะเอาเฉพาะคนที่นะเอ่อเรียนจบปริญญาแล้วต้องเป็นคนกทมด้วยนะชาวนาไม่เกี่ยวต่อไปข้างหน้าไม่ต้องไปทำนาให้มันแดกแล้วนะไข่โป้งไข่ปิ้งเหี้ยหาเหวแล้วไม่ต้องทำมันแดกแล้วนะปลาเปอสวนไม่ต้องทำแล้วนะอยู่แม่งเฉยๆดูซินะลองกับมันดูลองกับมันดูสักตั้งหนึ่งนะถ้ามันปิดประเทศมาแล้วเนี่ยนะเราเนี่ยนะไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลือเลยนะไม่เหลือเพราะฉะนั้นคนเนี่ยยังนิ่งดูดายกันอยู่คิดได้ยังไงอ่ะที่ไม่ออกมามึงทำชนะเดี๋ยวกูก็สบายเหมือนกันถ้ากูออกไปแล้วกูเสี่ยงตายใครจะเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเออมันพูดอย่างนี้พูดได้ยังไงอ่ะเออไม่ได้วันนี้ออกมาเนี่ยนะประเทศเนี้ยนะประเทศนี้เป็นของพวกมึงไม่ได้ของกูคนเดียวใช่ไหมเป็นของพวกมึงด้วยเป็นของพวกมึงด้วยออกมากันเถอะพวกนี้นะหนุ่มโคราชไม่ได้ห้ามนะออกมานะทั่วสารทิศผ่านตรงนี้นะพักอยู่ละแวกสมุทรปราการอ่อนนุชลาดกระบังบางเสาธงบางปะกงออกมานะมาร่วมเวทีกับเรามาแสดงพลังให้มันเห็นว่าเออกูไม่ได้กลัวมึงเลยนะกูไม่ได้กลัวแล้วกูก็ยังรักสิทธิของกูหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของกูกูยังรักอยู่กูไม่ได้ยกให้มึงนะกูไม่ได้ยกให้มึงเพราะฉะนั้นตรงนี้นะมึงไม่ต้องมาแย่งของกูนะและอีพวกนั้นน่ะที่มันมาเดินอยู่ข้างหน้าที่มาเดินน่ะที่มันบอกว่าสามแสนเสียงอ่ะนะมีคุณภาพอีเหี้ย พม่าทั้งนั้นเลยอะนะเห็นไหมพม่าทั้งนั้นมันเอามาจากสหพิบูลเอามาจากสหยูเนียนนะเอามาจากไอ้อะไรเต็กเคียงอยู่หมดเวลาแล้วเหรอค่ะขอบคุณนะคะไอ้ไอ้บริษัทเที่ยนะก็อย่าไปแดกพี่แขกเขาห้ามขายอะไรก็ห้ามเลยนะอย่าดื้อเขานะพี่แขกค่ะสวัสดีค่ะ